สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับ ซื้อขายกันได้ทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับ นี่ Line ID นะครับ 0954124443 นะครับ เน้นติดต่อทาง Line นะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคานะครับ ก็ส่งมาที่ Line ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อเหรียญสั่งจองเหรียญจากทางช่องนะครับ ก็ติดต่อ Line ID 0954124443 เช่นเดียวกันนะครับ ช่อง YouTube ครับ SaranromCoinChannel นะครับ นี่นะครับ ช่องนี้ทั้งซื้อและขายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ <coughs> จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ จะพยายามให้ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ เพราะหลายๆท่านชอบดูคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆคอนเซปต์วันนี้นะครับนี่นะครับ25 บาทแลกเงิน 2,000 บาทนะครับ จริงหรือเปล่าแลกได้ไหมนะครับแลกได้จริงนะครับ เก่าๆเราก็ซื้อนะครับ เหรียญ หมุนเวียนพวกนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตแค่ จุดจุดเดียวเท่านั้นนะครับ 25 บาท เพิ่มเป็น 2,000 บาทได้ยังไงนะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆ น้องๆ นักศึกษาหรือว่ามือใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ จดจำจุดนี้ให้ได้นะครับ ว่า เหรียญแต่ละชนิดแต่ละ ซีรีส์ราคานะครับ ก็ มีปีพศที่ผลิตออกมาแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับ คลิปนี้มาดูเลยนะครับว่า 3 เหรียญ ตัวนี้ เพิ่มมูลค่าได้ถึง 2,000 บาทได้ยังไงนะครับ เริ่มที่เหรียญแรกนะครับ นี่นะครับ เหรียญ 5 บาทนะครับ ปีพศ 2546 นะครับ ดูที่ปีพศนะครับเพื่อนๆ น้องๆ 2546 นะครับ 5 บาทนะครับจำไว้เลยนะครับ 46 กับ 40 นะครับ แต่ตัวนี้คือ 46 นะครับ ตัวนี้นะครับ 400 บาทนะครับ บวกไว้เลยนะครับ 400 นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ 400 แล้วนะครับ 5 บาทแลก 400 นะครับ อีก 1 เหรียญนะครับ เหรียญ 10 บาท ปีพศ 2531 นะครับ ดูที่ปีพศนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตแค่ 60,000 กว่าเหรียญนะครับ ก็มีราคานะครับ อันนี้เหรียญละ 800 นะครับ ปี 31 800 นะครับ 400 บวกกับ 800 1,200 แล้วนะครับ นี่นะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนี่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปี 31 เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ บวกไปอีก 800 นะครับเพื่อนๆ สังเกตที่ปีพศนะครับ นี่นะครับปี 31 นะครับ อันนี้คือสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ย้ำว่าสภาพผ่านการใช้งาน แล้วก็พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือส่งมาขายทั้งนั้นเลยนะครับที่เคยส่งมาขายนะครับ แล้วก็มีซื้อในพื้นที่ น่าจะซื้อในพื้นที่เหรียญหนึ่งแล้วก็ มีเหรียญส่งมาขายนะครับ คือเหรียญนี้นะครับ ก็ ให้จำกันง่าย ๆเลยนะครับ 3 เหรียญนะครับ 25 บาท ถ้ามีแบบนี้นะครับ กำไรแน่นอนครับ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆ 25 บาทแลกเงิน 2,000 บาทนะครับ 400 800 800นะครับนี่นะครับ จำแค่ปีพศนะครับแล้วก็ไปสังเกตไปค้นหาดูนะครับมีกระปุกออมสินก่อนที่จะเอาเงินไปแลกนะครับเช็คดูปีพศก่อนนะครับว่าเป็นปีที่ทางช่องทางร้านผมประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เหรียญ5ปี46เหรียญ10ปี31นะครับชุดนี้25 บาท ได้เงินกลับไปแน่นอนนะครับ 2,000 บาทกำไรอย่างน้อยๆ 2,000 บาทนะครับค่าจัดส่งผมออกให้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ถ้ามีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับ25 บาทแลกกับเงิน 2,000 บาทนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับ นี่นะครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับปีพศก็จำไม่ยากนะครับหรือว่าถ้าเรายังจำไม่ได้ เราจดไว้ก่อนก็ได้นะครับเรา memory ไว้ในโทรศัพท์มือถือคืออะไรที่แบบติดตัวเราไปทุกที่อยู่แล้วนะครับเราบันทึกไว้ในโทรศัพท์นะครับแล้วเราก็เปิดดู ไม่ยากเลยนะครับหรือว่า ใน LINE นะครับผมจะส่งรายการตัวนี้ไปให้นะครับ เข้าไลน์ผมนะครับแล้วก็เซฟตัวนี้ไว้เลยนะครับพอเจอเหรียญเยอะๆก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาดูนะครับแล้วก็ดูตามปีพศเลยนะครับไม่ยากนะครับเพื่อนๆมีโอกาสเจอกันได้ทุกๆคนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ มาแบบ ไม่ยาวมากนะครับเพราะหลายๆท่านไม่ชอบดูคลิปยาวๆนะครับก็เอาใจจัดให้นะครับไม่เกิน5นาทีนะครับตัวนี้ ก็25 บาทแลกเงินได้ 2,000 บาทนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาเลยช่องทางติดต่อผมชัดเจนนะครับก็ติดต่อง่าย นะครับเพื่อนๆติดต่อมาได้เลยนะครับเน้นติดต่อทางไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ